ถ้ามองว่าจะเริ่มออมยังไงดีก็คือเริ่มเลยเริ่มเดี๋ยวนี้เริ่มทันทีหลายๆคนเนี่ยออมเงินแต่ยังไม่มีเป้าหมายทีนี้แล้วจะเก็บยังไงดีสำคัญคือเก็บในสิ่งที่เราเข้าใจเราเข้าใจอันไหนเราเอาเงินไปไว้ตรงนั้นขอเป็นทำน้อยแต่ทำสม่ำเสมอดีกว่าทำทีนึงเยอะๆแล้วไม่สามารถไปต่อได้
ปีใหม่แล้ววางแผนการเงินยังไงดีให้ออมได้สำเร็จวันนี้พลอยชวนคุยกันนะคะกับคุณนุ่นเดอะมันนี่ที่ปรึกษาการเงินค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พูดถึงเรื่องของการออมเงินเอาจริงๆฟังดูเหมือนง่ายแต่ก็ยากหลายๆคนบอกโหตั้งใจจะออมมาตั้งแต่ 2025 แล้วค่ะปีนี้ 2026 ถ้าต้องเริ่มต้นเริ่มยังไงดีในมุมของผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน
ถ้ามองว่าจะเริ่มออมยังไงดีก็คือเริ่มเลยเริ่มเดี๋ยวนี้เริ่มทันทีอย่าไปรอเพราะถ้ารอเราก็จะเลื่อนออกไปเรื่อยๆ
พลอยเชื่อว่าทุกคนมีเป้าหมายอยู่แล้วเราอยากออมเงินปีนี้เราอยากได้สัก100,000อยากได้สักล้านหนึ่งในมุมของคุณนุ่นมองว่า mindset สำคัญที่จะทำให้เราออมเงินได้จริงๆคืออะไร
จากประสบการณ์ตรงเลยส่วนตัวเคยผ่านช่วงที่เก็บเงินไม่อยู่เหมือนกันค่ะก็เลยใช้วิธีว่าเราจะไม่มองว่าเหลือเท่าไหร่แล้วค่อยเก็บเราก็เลยควรจะต้องเปลี่ยน mindset ค่ะว่าเราจะไม่มองว่าการออมเป็นเรื่อง optional จะไม่มองว่าฉันจะทำหรือไม่ทำก็ได้แต่ให้เรามองว่าเป็นอีกหนึ่งรายจ่ายเลยที่จำเป็นต้องทำเหมือนจ่ายค่าน้ำเหมือนจ่ายค่าไฟการออมก็เป็นอีกหนึ่งรายจ่ายเหมือนกันที่เราจำเป็นต้องจ่ายค่าการออมประมาณเท่านี้เราเซตเป็นตัวเลขเอาไว้เลยค่ะเรื่องของ
อ่าฮะ
mindset อะค่ะคือหลายๆคนเนี่ยออมเงินแต่ยังไม่มีเป้าหมายมันก็เลยทำให้เป้าหมายของการออมเงินนะคะมันจับต้องไม่ได้เราไม่รู้ว่าสิ่งเนี้ยเราจะทำไปเพื่ออะไรให้เรานึกว่าเรากำลังจ่ายเงินก้อนเนี้ยให้กับตัวเราเองแต่เป็นตัวเราในเวอร์ชั่นที่แก่แล้วและทำงานไม่ไหวไม่มีเงินใช้
ค่ะ
เราจะเลี้ยงดูคนแก่คนหนึ่ง
อ่าฮะ
จ่ายค่าน้ำจ่ายค่าไฟจ่ายค่าข้าวให้เขาแล้วคนแก่คนนั้นคือตัวเราเองพอเรามองเป็นแบบนี้มนุษย์ทุกคนค่ะรักตัวเองพอรักตัวเองปุ๊บแล้วเราจะดูแลคนคนหนึ่งซึ่งคือตัวเราเองอะเราสามารถทำได้ไหมเราอยากจ่ายเงินให้ตัวเองเนี่ยเดือนละกี่บาทพอเราปรับ mindset เป็นแบบนี้ได้จะทำให้การออมเนี่ยมันมีความมั่นคงมากขึ้นสามารถทำได้ต่อเนื่องมากขึ้นค่ะ
หลายๆคนฟังมาถึงตรงนี้แล้วคุณนุ่นอยากเก็บเงินแล้วแต่ว่าเริ่มต้นยังไงดี
ก็จะแบ่งเป็น2อย่างอย่างแรกคือแล้วควรจะต้องเก็บเท่าไหร่ แล้วก็แล้วควรจะต้องเก็บยังไงเอาเก็บเท่าไหร่ก่อนหลายๆคนเวลาที่มีไฟฮึกเหิมอยากออมเงิน
อ่าฮะ ค่ะ เก็บให้เยอะที่สุด <chuckles>
เก็บให้เยอะที่สุดก็เลยกลายเป็นว่าจำนวนเงินนั้นอะเราอาจจะทำได้ในเดือนแรกแต่เดือนถัดๆมาเราอาจจะทำไม่ไหวเพราะฉะนั้นจำนวนเงินที่เป็นการออมอะค่ะควรจะไม่เยอะจนเกินไป
ค่ะ
แต่ก็ไม่ใช่น้อยจนไม่มีเลย อาจจะเป็นจำนวนเงินที่ตอนแรกฟังแล้วรู้สึกว่าให้ฉันเก็บเดือนละพันเนี่ยนะให้เก็บเดือนละ 2,000 มันน้อยจังเลย
มันดูน้อยจัง
แต่ถ้า 2,000 นั้นเราทำได้อย่างสม่ำเสมอ เทียบกับวันนี้เราเก็บไปเลย 5,000 แต่อีก 2 เดือนเราไม่มีเก็บ ขอเป็นทำน้อยแต่ทำสม่ำเสมอดีกว่า เพราะฉะนั้นทำน้อยแต่สม่ำเสมอ ดีกว่าทำทีนึงเยอะๆ แล้วไม่สามารถไปต่อได้ ทีนี้แล้วจะเก็บยังไงดีสำคัญคือเก็บในสิ่งที่เราเข้าใจ อย่างเช่นว่าถ้าเรารู้จักแค่เงินฝากธนาคารก็ไม่เป็นไร เราก็ไปหาธนาคารที่ช่วงนี้ธนาคารไหนให้ดอกเบี้ยสูง
ค่ะ อือฮึ
แล้วเราก็ไปเปิดบัญชีเงินฝากกับธนาคารนั้นๆ แล้วเราก็จ่ายไปเลยว่าเราจะออมเนี่ยเดือนละกี่บาทกี่บาท อันนั้นก็คือเป็นเรื่องของการเก็บเงินออม การลงทุนหรือว่าการออมเนี่ยค่ะมันมี
อือฮึ
step ที่นี้ก็คือจะเป็นเรื่องของความเสี่ยงความผันผวนของตราสารแต่ละอย่างที่มันไม่เท่ากัน อย่างเงินฝากธนาคารเนี่ยเรียกได้ว่าความเสี่ยงมันน้อยมาก ความเสี่ยงมันแทบจะไม่มีเลย
อือฮึ
เราก็มองว่าถ้าเป็นบัญชีออมทรัพย์ธรรมดา ดอกเบี้ยมันได้น้อย ลองขยับเป็นฝากประจำซิ
อา
ลองไปดูพวกสลากออมทรัพย์ซิเป็นยังไง
อืม
หรือขยับขึ้นมาปุ๊บอาจจะไปศึกษาเรื่องของกองทุนรวม ทีนี้ก็จะเริ่มแบบต่อยอดไปได้เรื่อยๆละ แต่สำคัญที่สุดคือให้เราเอาเงินไปไว้ในสิ่งที่เราเข้าใจ
อืม
บางคนอาจจะไม่ได้ไปทางหุ้น ไม่ได้ไปทางลงทุนอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
ไม่ได้ไปทางซื้อทอง บางคนเลือกเป็นผลิตภัณฑ์พวกประกันก็ได้ มีประกันสะสมทรัพย์
อืม
ประกันบำนาญก็เป็นหนึ่งในหมวดหมู่การออมเงินเหมือนกัน เราเข้าใจอันไหน เราเอาเงินไปไว้ตรงนั้น เพื่อที่ว่าถ้ามันเกิดเหตุที่ทำให้มันผิดพลาดทางการเงิน เช่น เราเข้าใจเรื่องกองทุนรวมละ
อือฮึ
เราเห็นว่าเอ้ยทำไมช่วงนี้ผลตอบแทนมันติดลบ แต่เราเข้าใจว่าสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นเพราะอะไร แล้วเราเข้าใจว่าอนาคตแนวโน้มมันจะเป็นยังไง เราอาจจะรู้สึกเฉยๆกับการที่ติดลบก็ได้ เพราะรู้อยู่ดีว่าเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวมันก็ขึ้น
อืม
หรือว่าเราอาจจะลงทุนในหุ้น แล้วอยู่ดีๆไอ้หุ้นมันตกมากเลยราคาตกมากเลย แต่เราเข้าใจว่าอ๋ออันนี้มันเป็นธุรกิจที่มันลงแล้วมันจะไม่ขึ้นมาอีกแล้ว เราก็จะรู้แล้วว่าเราควรจะคัดลอสเราควรจะขายที่ตรงไหน
อา
ก่อนมันจะดิ่งลงเหวมากไปกว่านี้หรือว่าเราซื้อทอง
ค่ะ
แต่ช่วงนี้ทองราคาลงอ่ะ แต่เรารู้อยู่ดีว่าอนาคตมันมีแนวโน้มจะขึ้นอีกอยู่ดีเราก็จะไม่ขายตอนที่ขาดทุน
อืม
แต่สำคัญที่สุดคือเข้าใจอันไหน ลงทุนที่อันนั้น ออมเงินที่อันนั้น จริงๆแล้วหลายๆอาชีพค่ะ มีการบังคับออมอยู่แล้ว แต่เราไม่รู้ตัว เช่น ถ้าเป็นข้าราชการจะมีกบข.
ค่ะ
หรือที่เรียกว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เงินเดือนข้าราชการนะคะ 100% เนี่ยจะถูกโอนเข้าบัญชีไม่ได้เต็ม 100% นะ จะโอนเข้ามาแค่ 97% ส่วนอีก 3% นะเรามองไม่เห็น เพราะว่าเขาหักออกไปจากเงินเดือนก่อนที่จะโอนเข้ามาในบัญชีเราซะอีก
อืม
ซึ่ง 3% ตรงนั้นนะคะพอเข้าไปในกบข.แล้วอะเราไม่สามารถเอาเงินออกมาได้เลย
อืม
ถ้าเราไม่เกษียณหรือถ้าเราไม่ลาออกจากราชการ ต่อให้เรารู้ว่า 3% ไปอยู่ที่ไหน อยากเอาออกมาใช้ก็เอาออกมาไม่ได้
ไม่ได้
ก็จะทำให้การออมของเราเนี่ยยั่งยืน หรือถ้าเกิดคนที่เป็นพนักงานบริษัทเอกชน หลายๆบริษัทค่ะจะมีสิ่งที่เรียกว่า Provident Fund
ใช
หรือกอ่งทุนสำรองเลี้ยงชีพแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่หักไปเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปตามแต่ละบริษัท
ค่ะ
ก็จะดูว่าเราควรจะหักเท่าไหร่ดี ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใน range ของ 2% ถึง 15% เงินเดือนขึ้นรอบหน้าเดี๋ยวเพิ่มเป็น 6%
เพิ่มอีกทบไปอีก
ใช่เงินเดือนขึ้นอีกขอเป็น 7% ก็แล้วกันค่อยๆขยับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆของ Provident Fund ค่ะทำงานในลักษณะเดียวกันเรารู้นะว่าเงินที่หักออกไปเนี่ยมันถูกหักออกไปตรงไหนแต่เราก็ไม่สามารถเอาเงินก้อนนั้นออกมาได้อยู่ดีถ้าเราไม่ลาออกจากที่ทำงานที่นี่
ล็อกกุญแจเอาไว้ก่อน <chuckles>
ล็อกกุญแจเอาไว้เลยแล้วถ้าคนที่เป็นฟรีแลนซ์คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเขาไม่มีกบข.ไม่มี
เออ
Provident Fund แล้วเขาจะทำยังไงได้ก็ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆเช่นเป็นประกันสะสมทรัพย์ประกันบำนาญ
อะฮะ
ที่หลายๆบริษัทค่ะสามารถเลือกชำระเบี้ยแบบรายปีหรือเป็นรายเดือนก็ได้แต่ก็จะรู้กันในกลุ่มของคนที่ซื้อประกันว่าซื้อเป็นรายปีอะค่าเบี้ยมันถูกกว่าแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเราจ่ายถ้าจ่ายรายปีอะจ่าย
อืม
12,000 ทำไมรายเดือนมันเป็นพันกว่าบาท
อืม
ก็จะรู้สึกเอ้ยทำไมฉันเสียดายอะฉันมีความรู้สึกเสียดายก็ให้ไปบอกว่าเดี๋ยวฉันจะจ่ายรายปีแหละแต่ว่าเปิดบัญชีธนาคารแยกไว้
อืม
เช่นรายปีเนี่ย 12,000 บัญชีธนาคารเนี่ยก็เดี๋ยวเราเก็บเดือนละพันเข้าไป
ค่ะ
1,000 1,000 1,000 แล้วพอถึงเวลาจ่ายเบี้ยเอาตรงเนี้ย 12,000 เอาไปจ่ายค่าเบี้ย
อืม
ก็จะทำให้เราเนี่ยเหมือนลักษณะมันอาจจะฟังดูยุ่งยากแต่ว่าก็จะทำให้เราเนี่ยส่งเงินเหมือนเป็นต้นทุนอะต้นทุนเราน้อยลงได้ผลตอบแทนที่มากขึ้นก็สามารถทำแบบนี้ได้หรือถ้าเกิดว่าใครอาจจะไม่ได้ดูเรื่องของประกันสะสมทรัพย์ไม่ได้ดูเรื่องของประกันบำนาญเป็นการ
อือฮึ
DCA ในกองทุนรวมก็ได้ทุกวันที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่เราจะซื้อกองทุนรวมทุกเดือนทุกเดือน
อืม
แล้วก็ทำให้เป็นวินัยทำให้เป็นรายจ่ายประจำเดือนของเราก็จะทำให้การออมเงินเนี่ยค่ะสามารถทำได้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอค่ะ
แต่ปีเนี้ยค่ะ2026หลายคนบอกมันจะหนักหนากว่าปีที่แล้วด้วยซ้ำไปและสมมุติว่าเศรษฐกิจไม่ดีจริงๆแต่อยากออมอะ ทำยังไงดีคะอืม
ก็ต้องมองย้อนไปเหมือนกับรายจ่ายอื่นๆถ้าช่วงไหนเศรษฐกิจไม่ดีเราต้องประหยัดไฟละ อาจจะจำกัดช่วงเวลาเปิดแอร์ค่าไฟจะได้น้อยลงเราต้องประหยัดน้ำนิดนึงเราต้องอาจจะลดแพ็กเกจโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตให้เป็นแพ็กเกจที่มันน้อยลงค่าบริการสตรีมมิ่งต่างๆอะไรตัดได้ก็จะตัดนั่นคือการลดรายจ่ายของการออมเช่นเดียวกันถ้าเรารู้สึกว่าก่อนหน้านี้เราออมเดือนละเท่านี้บาทเรารู้สึกว่าเอ้ยมันตึงจังเลยก็สามารถลดการออมได้แต่ขอว่าอย่าลดจนมันเป็นศูนย์ยังไงก็ต้องออมเพราะว่าเรา set mindset ของเราไว้แล้วว่ามันคือรายจ่ายที่เราจำเป็นต้องจ่ายธรรมชาติมนุษย์ค่ะอย่างหนึ่งเราจะรู้สึกว่าเราลำบากต่อเมื่อเราใช้ชีวิตที่เคยดีกว่านี้เหมือนตอนที่ถ้าใครเงินเดือนสตาร์ท 15,000 เรารู้สึกว่า
อะฮะ
15,000 มันอยู่ได้แต่ถ้าเกิดเราเคยเงินเดือน 18,000 แล้วเรามาใช้ 15,000เราจะรู้สึกว่า
น้อยจัง
15,000 เราอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราทำสิ่งนี้เหมือนกันกับการออมเลยค่ะเงินเดือนขึ้นปุ๊บรอบแรกเราไม่ปล่อยให้ตัวเองเงินเดือนขึ้นเพราะเราจะตัดไปเป็นเงินออมเลยแปลว่าเราใช้ชีวิตด้วยเงินเดือนเท่าเดิมแล้วเราก็จะไม่รู้สึก
อืม
suffer เพราะเราไม่เคยมีเงินเดือนที่มากกว่านี้
คือเหมือนเรามี limit ให้ตัวเองตลอดพอเงินเดือนขึ้นปุ๊บก็จะปัดไปออมเพิ่มกัน
ใช่ ใช่หรือแบบเอ้ยเงินเดือนฉันขึ้นมา 1,000
อืม
ขอออมเพิ่ม700ละกัน
อา
ออมเพิ่ม500ก็ได้ขึ้นนึงแล้วก็มีเงินเดือนตัวเองจริงๆที่โอนเข้าบัญชีมาเพิ่มขึ้น500บาทก็จะรู้สึกว่าเอ้ยคนอื่นเขาเงินเดือนขึ้นเอ้ยเราก็เงินเดือนขึ้น แต่ว่าส่วนที่มันมากกว่านั้นน่ะก็ทำให้การออมเราเพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกัน
เคยมีคนมาปรึกษาการเงินแล้วมีเคสยากๆไหมที่พอจะเป็น case study ให้กับทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้
เคสยากมักจะเป็นเรื่องหนี้ด้วยความที่สินเชื่อมันเข้าถึงง่าย หลายๆคนก็จะนึกว่าเอ้ยเป็นหนี้อะจะต้องแบบหนี้บ้านหนี้รถหนี้บัตรเครดิตบัตรกดเงินสดแต่ทีเนี้ยค่ะเด็กรุ่นใหม่คือบางทีไม่มีบัตรเครดิตไม่มีบัตรกดเงินสด
ค่ะ อืม อืม
แต่มีอะไรที่เป็นลักษณะของการซื้อของก่อนแล้วจ่ายเงินทีหลังก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปจ่ายทีหลังโดยที่เราอาจจะไม่ได้ไปดูเลยว่าในการที่เราต้องจ่ายคืนทีหลัง
อืม
Pay Later เนี่ยค่ะบางทีในแอปพลิเคชันจะโชว์ขึ้นมาว่าเดี๋ยวเราจ่ายต่อเดือนอะเท่านี้บาทเท่านี้บาทเรารู้สึกว่าเอ้ยจำนวนเงินมันน้อยจังเลยแต่รวมกันหลายๆอย่างมันเยอะ
อืม
หรืออีกแง่หนึ่งที่ซ่อนอยู่ในนั้นก็คือเราไม่ได้เคยคำนวณเลยว่าดอกเบี้ยสิ่งนั้นน่ะมันเทียบเท่ากับบัตรเครดิตและบัตรกดเงินสดเลยหลายๆคนในเรื่องของการจัดสรรรายจ่ายอะค่ะหลายๆคนจะมองว่าถ้าอยากประหยัดเราต้องลดรายจ่ายไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นถ้าส่วนตัวนุ่นเองอะค่ะนุ่นจะมองรายจ่ายเป็น3ก้อน
อืม
จะมีรายจ่ายเพื่อการออม
ค่ะ
รายจ่ายที่เป็น fixed cost รายจ่ายคงที่กับรายจ่ายผันแปรรายจ่ายคงที่ก็เป็นพวกอะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องจ่าย
ที่ต้องจ่าย ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ต
ใช่ที่แบบเราจะประหยัดหรือไม่ประหยัดมันก็เท่านี้แหละแล้วส่วนรายจ่ายผันแปรก็คืออะไรที่เราประหยัดได้เช่นเราจะกินให้น้อยลงเราจะ
อืม อือฮึ เที่ยวน้อยลง
เที่ยวน้อยลงเราจะกาแฟถูกลงนิดนึงแล้ว
เสื้อผ้างดซื้อ
ถ้าเราจัดสรรมาถึงตรงนี้ได้แล้วอะค่ะเราจะเริ่มมองออกแล้วว่าเราจะจัดการกับรายจ่ายแต่ละก้อนได้ยังไงเช่นเงินออมตอนนี้อุ๊ยตอนนี้ฉันออมเยอะแบบ
อืม
20-30% เอ้ยลดเหลือ10ไหม
อา
เราก็จะรู้แล้วว่าเราควรต้องทำอะไรหรือรายจ่ายที่เป็น Fixed Cost บางคนมีสตรีมมิ่งเยอะมากแต่ดูจริงแค่แพลตฟอร์มเดียว
จริงอันนี้ยกมือเลยอันนี้สะอึกเลยนะเนี่ยพอพูดมา
<laughs> ค่ะ เราก็จะได้รู้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วรายจ่ายอะไรที่จริงๆแล้วเราไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น
ตัดทิ้งได้ก็ตัด
เราสามารถตัดได้โดยที่คุณภาพชีวิตเราเท่าเดิม
อืม ตอนนี้เราได้ทริคการออมเพียบเลยจากคุณนุ่นส่งพลังให้บรรดานักออมที่ดูอยู่ตอนนี้ให้เก็บเงินได้ตลอดรอดฝั่งแล้วก็ต่อสู้ในยามเศรษฐกิจแบบนี้หน่อยค่ะ
ก็นุ่นจะมีคำพูดหนึ่งที่พูดบ่อยมากคืออนาคตคือผลลัพธ์ของปัจจุบันอนาคตก็คือตัวเราเนี่ยแหละแต่เป็นเวอร์ชันในอนาคตเราอยากให้ตัวเราในอนาคตย้อนกลับมามองตัวเราในทุกวันนี้ยังไงเราอยากให้ตัวเราในอนาคตเนี่ยรู้สึกแบบฉันภูมิใจกับตัวฉันในอดีตเหลือเกินว่าทำไมตอนนั้นฉันถึงมีความคิดดีๆแบบนี้ทำไมฉันถึงคิดดีทำดีได้ขนาดนี้เราอยากให้ตัวเราในอนาคตย้อนกลับมาขอบคุณว่าขอบคุณตัวเองในอดีตมากเลยที่ได้เริ่มทำสิ่งนี้ขึ้นมาที่ทำให้ตัวฉันวันนี้ไม่ลำบากทำปัจจุบันเป็นอย่างไรก็จะส่งผลไปถึงอนาคตแบบนั้นค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเริ่มออมได้ตั้งแต่วันนี้นะคะต้องขอบคุณทริคดีๆแล้วก็มุมมองของคุณนุ่นที่มาแชร์กับเราวันนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
การออมเงินไม่ใช่แค่เรื่องของการอดทนค่ะแต่เป็นการที่เราทำเพื่อตัวเองในอนาคตขอให้ปี 2026 เป็นปีที่ทุกคนมีการวางแผนการเงินอย่างดีและทำเพื่อตัวเองในอนาคตไปพร้อมกันนะคะทั้งหมดนี้ก็คือ Story Tomorrow เรื่องเล่าของวันพรุ่งนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกแพลตฟอร์มของ Nation Story ด้วยนะคะ